ใครที่กำลังเป็นคนโสดหรือคิดจะโสดหรือว่ากำลังอยากจะโสดของชาวธาตุดินมังกรประสบกันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เป็นไงกันบ้างเนาะเปิดไพ่มาพลังงานหลักใบแรกเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่หรือเปล่าเอ่ยแล้วเราเองก็อยากที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้นเนาะอาจจะเป็นการที่เราทะเลาะเบาะแว้งกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะหรืออาจจะมีปัญหานู่นปัญหานี้เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกถึงความยากลำบากหรืออาจจะเป็นการที่เรากำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอยู่ก็ได้ความคิดในใจของเราอาจจะกำลังสับสนแล้วเราอยากที่จะก้าวข้ามผ่านไปก็ได้นะคะซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่5ดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเหมือนเหนื่อยเต็มทีแล้วหรือเปล่าเอ่ย มีทั้ง6ไม้เท้าแล้วก็5ดาบเข้ามาคือไพ่5ดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้วนะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วให้มากกว่านี้ก็คงไม่ไหวแล้วนะคะคงต้องพอดีกว่าแล้วก็ถอยดีกว่าเนาะหรือถ้าเป็นใครบางคนที่เขาถอยออกไปจากคุณคุณอาจจะรู้สึกสับสนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเราที่ถอยออกมาน่าจะเกิดจากการที่เรารู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วเหมือนกันบางท่านอยากจะก้าวออกมาจากสถานการณ์ที่มีความยากลำบากเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราต่อสู้ไม่ไหวแล้วก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้ขอไพ่เพิ่มให้กับหกไม้เท้าหน่อยว่าหลังจากที่คุณพยายามจะก้าวข้ามผ่านแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ทีนี้ไพ่หกไม้เท้าอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าบางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามีคนสนใจเราค่อนข้างเยอะนะหรืออาจจะเป็นการที่เราอยากจะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาแล้วก็ทำตัวเองให้มันดูดีมากขึ้นมีคุณค่ามากขึ้นก็ได้นะคะห้าถ้วย ยังอะไรอาวรณ์อยู่กับสิ่งเก่าๆอยู่เลยชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์คนโสด เหมือนคนที่โฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วพังไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วนะคะจริงๆแล้วบางท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีรักใหม่เข้ามาหรือว่ามีคนชื่นชมในตัวของคุณแต่ว่าถ้าคุณยังโฟกัสเกี่ยวกับสิ่งเก่าๆก่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้คุณไม่เห็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนโอ้ โอเค มา โอเคไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะบางท่านในช่วงนี้กำลังพยายามอย่างมากเลยเนาะในการก้าวข้ามผ่านจากสถานการณ์ที่ยากลำบากเรื่องเดิมๆของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ายุ่งเหยิงเหลือเกินแล้วก็ยากลำบากกับเราเหลือเกินเนาะมันอาจจะยังมีช่วงเวลาที่คุณยังไม่สามารถปล่อยวางเรื่องเก่าๆได้เต็มที่ 100% นะคะเพราะว่าไพ่ยังขึ้นมาเป็นไพ่5ถ้วยอยู่เลยอาจจะยังมีความอาลัยอาวรณ์กับบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้วพังไปแล้วหรือว่าเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วนะคะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณเลือกที่จะเคลียร์คัดทุกอย่างให้มันจบสิ้นไปเป็นไพ่หนึ่งดาวที่บ่งบอกถึงการเอาให้มันกระจ่างจิตไปเลยแล้วก็คือจบก็คือจบเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน move ก็คือ move ว่ารู้สึกว่าคุณจะเปล่งประกายตัวของคุณขึ้นมาจากธาตุดินอาจจะมีออร่าขึ้นเบาๆเลยก็เป็นไปได้คนไพ่ The Sun นะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสดใสมากขึ้น สดชื่นมากขึ้น หรือว่ามั่นใจตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในเวอร์ชันใหม่ที่มีความสดใสมากขึ้นน่ะว่ารู้สึกว่าคุณมีโอกาสได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุยถูกคอ คุยแล้วอยากคุยอยากคุยต่อไปเรื่อยๆ คุณอาจจะมีโอกาสได้ปลูกต้นรักกับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เข้ามาในช่วงนี้แล้วก็ได้นะ แต่เป็นคนที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจริงๆตอนนี้มันมีไพ่5ถ้วยด้วย อาจจะช่วงนี้หรือว่าหลังจากนี้ก็ได้ มีใครบางคนอาจจะสนใจคุณอยู่ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้สนใจเขาหรือคุณไม่ได้หันไปมองบางทีเขาก็อาจจะได้แค่อยู่ตรงนั้นนะคะ หรือเขาอาจจะไปก็ได้ คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า2ถ้วยที่ปรากฏขึ้นมาจะเป็นของใหม่หรือของเก่าหรือว่าเข้ามาหรือยังหรือว่ามาเร็วๆนี้ อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ แต่ว่าคุณมีโอกาสได้เจอแล้วก็ทุกอย่างมันจะคอนเน็กกันได้ ก็ต่อเมื่อคุณปลดปล่อยตัวออกมา เป็นไพ่หนึ่งดาบคือเคลียร์ให้จบทั้งความรู้สึกแล้วก็ ทั้งกายภาพแล้วก็จิตใต้สำนึกลึกๆของเราอะนะคะ แล้วก็เปล่งประกายคุณให้เต็มที่เป็นไพ่ The Sun คือการที่เหมือนแบบโอเคฉันอยู่คนเดียวฉัน happy แล้วเป็นคนโสดที่แบบทรงอานุภาพขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใครหลายๆคนเขารู้สึกว่าคุณดูน่าสนใจแล้วก็อยากที่จะเข้าหาคุณมากขึ้นก็ได้ ใครที่เป็นคนโสดมานานแล้วรู้สึกว่าทำไมเราแห้งเหี่ยวจังเลยนะไม่มีใครเข้ามาเลยนะหรือว่าไปจีบใครแล้วก็ไม่ติดเลยนะบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ โชว์ศักยภาพที่มันอยู่ข้างในของเราก็ได้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าในพื้นดวงของแต่ละคนน่ะจะมีจุดหนึ่งที่บ่งบอกอยู่แล้วว่าเสน่ห์ของเราคืออะไรแต่ว่าบางคนอ่ะอาจจะไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเสน่ห์มันอยู่ที่ตัวของตัวเองนึกออกไหมอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะอาจจะถูกฉายแสงเข้ามาโดยที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกับคนคนนั้นคนคนนั้นก็เห็นถึงเสน่ห์แล้วก็อยากเข้ามาในชีวิตของเราอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่บางคนอาจจะต้องทำความรู้จักกันไปสักพักหนึ่งถึงจะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสัมผัสถึงเสน่ห์ของเราได้อันนี้ก็พื้นดวงของอีกคนนึงเนาะแต่ว่าใครที่แบบ มีเสน่ห์ที่บางทีลึกลับซับซ้อนหรือว่าซ่อนเอาไว้ลึกเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร หรือจนกว่าที่คุณจะแกะมันออกมาแล้วใช้มันให้ถูกทิศถูกทางเสน่ห์ของคุณก็จะได้เปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่นะคะก็อาจจะต้องลองเช็คในพื้นดวงดูเนาะต้องลองหาพื้นดวงดูนะคะว่าเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในตัวของเรามันคืออะไรบ้างจะได้เอามาใช้ได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกคนเนาะอ่ะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะระมัดระวังในเรื่องของจิตใจหรือว่าอารมณ์ของเราด้วยนะบางทีมันอาจจะมีความว้าวุ่นนะคะเหมือนเราอยากจะควบคุมจัดการให้มันได้ดั่งใจของเราแต่พอมันไม่ได้มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกหัวร้อนอารมณ์ร้อนขึ้นมาเนาะ ทีนี้ขอคำแนะนำให้กับชาวธาตุดินคนโสดหน่อยไพ่อยากแนะนำอะไรให้คุณบ้างเอ่ยกับสถานการณ์ยุ่งเหยิงที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้นะคะใครที่ยังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้มาดูคำแนะนำกันก่อนเนาะ มีไพ่ The Star เด้งออกมาเองนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมเยียวยาเนาะทุกอย่างมันก็ต้องใช้จังหวะเวลาเหมือนกันนะคะ มันมีกลไก ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะต้องใช้เวลาเนี่ยในการซ่อมแซมเยียวยาตัวเองก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอยากจะ move เต็มที่แล้วทำอะไรให้เต็มที่แล้ว แต่ว่าถ้าลึกๆในใจของคุณมันยังไม่ได้อะคุณก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะ หรือถ้าจังหวะเวลามันยังมาไม่ถึง คุณก็อาจจะต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปจะดีกว่านะคะ10ดาบ คือหวานรู้สึกว่าคนโสดธาตุดินน่ะ ไม่ว่าจะโสดแล้วหรือว่ากำลังจะโสดหรือคิดจะโสดก็แล้วแต่นะคะหวานรู้สึกว่าคุณเจอเรื่องหนักมากๆเหมือนกัน อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนไข้อิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งตายแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคือหวานรู้สึกว่าคุณจะมีบทเรียนมากขึ้นจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะคะคุณจะรู้ว่าแล้วคุณจะรับมือกับชีวิตของคุณยังไงเนาะ แต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกแล้วว่าคุณช้าลงสักก้าวหนึ่งแล้วก็ค่อยๆคิดทบทวน ใช้ช่วงเวลาในการที่มันผ่านไปอย่างเชื่องช้าเยียวยาตัวเองให้แข็งแรงกว่านี้ก่อน แล้วคุณจะรู้วิธีรับมือกับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะสี่ไม้เท้าคุณมีโอกาสได้เจอนะกับความสัมพันธ์ที่แข็งแรงนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ในลักษณะการแต่งงานสร้างครอบครัวเนาะ คุณมีโอกาสได้พบได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรงของคุณได้ แต่ว่าคุณต้องเรียนรู้ก่อนนะคะ ว่าทำยังไงเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจอ10ดาบอีกนะ แต่ถ้าคุณใจร้อนอารมณ์ร้อน คุณอาจจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้วนซ้ำอีกรอบหนึ่ง ใครที่เจอปัญหาความสัมพันธ์ที่ซ้ำๆเดิมๆเปลี่ยนคนเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานการณ์ ก็เหมือนเดิมนะคะ เจอแล้วเจออีกเป็นแล้วเป็นอีกบางทีในพื้นดวงของคุณอาจจะมีดาวดวงหนึ่งที่เรียกว่าไคลอนหรือว่าชิลอนนะคะ ที่ไปอยู่ในเรือนของความรักก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรือนที่7หรือว่าเรือนที่5ก็แล้วแต่ หรือว่าอยู่ในราศีตุลก็แล้วแต่เนาะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเหมือนต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเป็นลักษณะของปมบาดแผลนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเรา ถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ มันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ มันจะปิดสวิตช์มันแล้วคือจบสิ้นอวสานสักทีแต่ว่าคุณต้องหาให้เจอว่ามันเกิดเพราะอะไร ทำไมคุณถึงได้วนเวียนชีวิตอยู่กับความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้น ปัญหาแบบนั้น ไม่ว่าจะเปลี่ยนคน เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนสถานการณ์ ทำไมมันลงเอยแบบเดิม คุณก็ต้องหาให้เจอว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ พอหาเจอแล้ว รู้แล้ว ปิดสวิตช์มัน มันจะได้ไม่ต้องมารบกวนคุณอีกตลอดชีวิตเนาะ เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นรู้สึกว่า ในคำแนะนำจากไพ่นะคะ คุณอาจจะต้องใช้เวลานี้ในการเยียวยาซ่อมแซมตัวเองก่อน ให้คุณรู้วิธีรับมือกับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตให้ได้ก่อน คือไม่ต้องไปเจอกับปัญหาแบบเดิมอ่ะ คุณถึงจะมีโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ ความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่ถ้าคุณใจร้อนอารมณ์ร้อน หรือว่าคุณรีบเกินไปในความสัมพันธ์ เหมือนแบบอยากจะรวบรัดตัดตอนจัดการให้ได้เด็ดขาด สุดท้ายแล้วจะเหมือนเดิมนะ บางทียิ่งทำมากสุดท้ายอาจจะเป็นการผลักไสเขาออกไป สุดท้ายแล้วคุณอาจจะแพ้ซะเองก็ได้นะคะ มีไพ่อัศวินไม้เท้าเข้ามา มันยังเป็นความยากลำบากคือหวานรู้สึกว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันคือฝั่งที่เตือนมากกว่าคำแนะนำคำแนะนำน่าจะเป็นตรงนี้นะคะไอ้ตรงเนี้ยก็คือคำเตือนมากกว่าถ้าคุณใจร้อนอารมณ์ร้อนหรือบางทีรีบเกินไปในความสัมพันธ์หรือบางทีเราโฟกัสมี passion มากจนเกินไปมันจะเป็นความยากลำบากตัวคุณเองอะเพราะบางท่านน่ะในพื้นดวงของเราไม่ได้เป็นดวงคู่ยากแต่บางทีเราชอบแบกเป็น the แบกนะคะคือธาตุดินเป็น the แบก หลายกลุ่มเหมือนกันนะคือต้องบอกก่อนว่าโดยธรรมชาติของธาตุดินเนี่ยจะรู้สึกว่าเราทนเก่งเราทนได้เราแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ทำให้บางทีเราก็จะหยวนได้ก็หยวนไปทนได้ก็ทนไปนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่ใช่ทุกเคสที่เราจะต้องอดทนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณทุ่มเต็มที่อดทนเหลือเกินในความสัมพันธ์เช็คดูให้ดีค่ะว่าทุกครั้งที่เราเป็นแบบนั้น เราได้อะไรกลับมาบ้างเนาะอาจจะได้ในช่วงแรกๆแล้วสุดท้ายก็หายวับไปกับตาหรือเปล่านะคะเพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นรู้สึกว่ามันเป็นความยากลำบากเวลาที่เราเหมือนทุ่มสุดพลังของเราสุดท้ายแล้วได้กลับมาก็ยังไม่ได้อะไรอยู่ดีเนาะ คำแนะนำของไพ่ Oracle หน่อยไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุดินคนโสดบ้างเอ่ยจริงๆไม่ต้องเปิดแล้วเนาะว่ามีโอกาสว่าจะมีรักใหม่เข้ามาไหมบางท่านมีโอกาสว่าจะมีคนสนใจคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะหรืออาจจะมีคนแอบมองคุณอยู่ก็ได้ในช่วงนี้หรือว่าหลังจากนี้แล้วก็คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่คุณมีโอกาสจะตกหลุมรักเขาแล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณนะคนที่รู้สึกว่ามีแรงดูดซึ่งกันและกันนะคะเป็นคนที่เข้ากันได้ดีคุยแล้วก็อยากจะคุยอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้อง ใช้ช่วงเวลานี้ในการซ่อมตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาดว่าโอเคอะไรตัดก็คือตัดอะไรไปก็คือไปนะคะเอาให้เด็ดขาดไปเนาะ Romance นะคะหลายท่านมองหาความสัมพันธ์ที่โรแมนติกหรือเปล่าความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีแล้วก็ support ซึ่งกันและกันคุณมีโอกาสได้เจอนะแต่เช็คนิดนึงค่ะที่ผ่านมาคุณเจอแล้วหรือยังและที่คุณเจอมันเป็นของจริงหรือว่ามีการใส่หน้ากากเกิดขึ้นการใส่หน้ากากที่นี้อาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นเราก็ได้บางทีเราอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันค่อนข้าง toxic แต่เราก็พยายามแบบบอกกับตัวเองว่ามันดีมันดีมันดีแล้วก็ทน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  จนสุดท้ายแล้วเราเองที่พังยับเยินนะคะมีไพ่ self love ขึ้นมานะก็รักตัวเองก่อนนะคะชาวธาตุดินเนาะความสัมพันธ์ที่มีการควบคุมซึ่งกันและกันมากเกินไปอาจจะไม่ได้ส่งผลที่ดีสักเท่าไหร่กับความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าถ้าจากหน้าไพ่คุณจะเห็นนะ มือสีขาวกับมือสีดำอันนี้ก็คือกำไว้แน่นเลยนะกำไว้แน่นคือ ลองไปกำอะไรสักอย่างนึงให้แน่นที่สุดถ้าคุณเป็นคนที่พยายามประคองความสัมพันธ์นี้มากๆคุณก็เหนื่อยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกหายใจไม่ออกอยู่เหมือนกันส่วนคนที่ถูกกำในตอนนี้ก็อาจจะเจ็บซะจนอยากจะหนีให้พ้นพ้นไปมันเลยทำให้สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่มีประโยชน์เลยก็ได้นะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงผลกระทบหรืออิทธิพลความกดดันต่างๆที่อาจจะมีโอกาสได้เจอหรืออาจจะเป็นเสียงกระซิบภายในจิตใจว่าเราต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้ตลอดเวลาที่ผมบอกแล้วว่ากลุ่มธาตุดินเนี่ยเป็นกลุ่ม ที่รู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อความอดทน ทนทุกอย่างนะคะ ทนทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นกันย์พฤษภหรือว่ามังกรยิ่งมังกรยิ่งไปใหญ่เลยนะคะ เวลาที่อยากได้หรือมี passion กับสักอย่างหนึ่งก็ขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดนะคะ เวลาที่รักใครก็รักมาก ยิ่งใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีมังกรก็ต้องระวังนะคะควบคุมตัวเองดีๆในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะบางทีอารมณ์ของเรามันอาจจะวิ่งไปไวจนบางทีคนรักของเราก็อาจจะตามไม่ทัน ก็จะกลายเป็นปัญหาของความสัมพันธ์ได้นะคะ โอเคค่ะชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์คนโสดเรื่องราวพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทบทวนตัวเองเนาะแล้วก็ใช้เวลาในการซ่อมแซมเยียวยาตัวเองก่อน ความรักดีๆความรักที่สดใสก็รอคอยคุณอยู่นะคะ แต่คุณต้องปลดปล่อยตัวออกมาก่อน แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็อย่าเลี้ยวผิดทางแบบในช่วงที่ผ่านมานะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย